สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ บอนสีโบราณของแม่วีนะคะ วันนี้แม่วีก็จะมีนะคะวิธีนะคะ ที่จะมาทำให้ใบเขาสีสวยนะคะ แตกกอดีนะคะลำต้นใหญ่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็มีเคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะจะเป็นวิธีไหนนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะแม่วีจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะไข่ไก่ก็จะมีโปรตีนวิตามินนะคะ จะช่วยไปซ่อมแซมเสริมสร้างให้บอนสีของเราแข็งแรงนะคะ ลำต้นดีนะคะลำต้น แข็งแรงเจริญเติบโตดีนะคะแตกกอเร็วนะคะคุณผู้ชมไข่ไก่นะคะมีประโยชน์ในหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปก็แม่วีจะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ มะนาวในมะนาวก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะคุณผู้ชม ช่วยเพิ่มในการกัดสีใบของบอนสีนะคะให้สวยขึ้นมาในพริบตาเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ช่วยทำให้พืชผักไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะสดชื่นไม่เหี่ยวเฉานะคะคุณผู้ชม สดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะลำต้นโหแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราก็ไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่วีก็จะต้องนำนี่ค่ะ ไข่นะคะแม่วีจะตอกไข่นะคะใส่ ตอกไข่นะคะใส่ถ้วยก่อนนะคะ เปลือกอย่าทิ้งนะคะเราขยำเลยค่ะ ขยำใส่ไปเลยนะคะจะมีอ่ะ จะช่วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราตีเลยค่ะตีไข่ให้ ละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะเปลือกไข่ก็ทำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ขับไล่พวกมดแมลงหอยทากได้นะคะเปลือกไข่ค่ะ ไข่ก็จะช่วยให้พืชผักนะคะบอนสีของเรานะคะแข็งแรงนะคะลำต้นแข็งแรงแตกกอเร็วนะคะเมื่อเราตีให้ละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราคนให้ละเอียดแล้วนะคะเราใส่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ แม่วีก็จะ นี่ค่ะ หั่นมะนาวนะคะแม่วีจะหั่นมะนาวเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ความเป็นกรดของมะนาวนะคะ จะช่วยทำให้สีของใบใบของบอนสีนะคะ มีความสีเข้มโดดเด่นขึ้นนะคะคุณผู้ชม สีสวยขึ้นนะคะ จากนั้นแม่วีจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝานะคะ ใส่ไปเลย ทำให้บอนสีของเรานะคะ สดชื่นไม่เหี่ยวเฉานะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะคุณผู้ชมเราใช้ได้เลยนะคะ หรือคุณผู้ชมไม่ใช้ไข่นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไข่ไก่นี่แหละค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะคะ ใช้มะกรูดได้เลยค่ะ มะขามก็ได้นะคะ และนี่เลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ แตกกอดีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราก็จะมาเพิ่มการบำรุงให้เขานะคะ สวยงามยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ ใบใหญ่นะคะ กอใหญ่นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เขาก็เริ่มแตกกอมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้สมาชิกใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ใบของเขาก็จะเริ่มนะคะ เป็นสีสีแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำให้เขาเป็นสีสวยยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลย นี่ก็ใบใหญ่นะคะ สีสวยนะคะ นะคะ เราจะมาเพิ่มการกัดสีให้เขานะคะ สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ บอนสีโบราณนะคะ สวยงามขนาดนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สีของเขานะคะนี่ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงให้เขาอีกนะคะ บำรุงลำต้นใบนะคะ ให้เขาแตกรากแตกกอดีนะคะ เขาก็จะได้สีเพิ่มสีสวยๆให้เรา ชื่นชมนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะโอ้ยแตกกอเยอะเลยนะคะลำต้นก็โอ้โหแข็งแรงนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความแข็งแรงนะคะ เพิ่มสีสันให้เขาเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ของแม่วีนะคะ แม่วีจะมาบำรุงให้เขานะคะ เราราดรดเลยค่ะ ราดรดลงไปเลยนี่ค่ะ สูตรนี้นะคะบำรุงทั้งต้นทั้งใบนะคะ บำรุงรากให้เขาแตกกอดีนะคะนี่ค่ะบีบมะนาวใส่ไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้เขานะคะ สีให้เราโดนใจเราเลยนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะกำลังแตกกอดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ราดรดลงไปเลยนี่เลยค่ะบำรุงให้เขานะคะเจริญเติบโตดียิ่งขึ้นนะคะ แตกกิ่งก้านสาขานะคะ เพิ่มใบให้เขาสวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ นี่เลย บำรุงด้วยให้เขาด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะมะนาวนะคะ บีบใส่ไปเลย ช่วยบำรุงให้เขากัดสีนะคะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมแม่วีบำรุงแล้วนะคะแม่วีก็มาชื่นชมความงามของบอนสีนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์บอนสีโบราณของแม่วีนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ ใบใหญ่นะคะ สีสวยนะคะ จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ นี่เลย ใบใหญ่เส้น กระดูกเขานะคะ กระดูกตรงกลางนะคะ จะเป็นสีชมพูแดงนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยโอ้โหสวยจังเลยนะคะ คุณผู้ชม เป็นสีชมพูแดงๆนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะแตกกอดีนะคะนี่ค่ะ ลำต้นแข็งแรงนะคะแตกกอมาให้เราเห็นอีกแล้วนะคะ นี่เลย บำรุงสูตรนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้เขานะคะ แตกกอดีนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ สวัสดีค่ะ